สวัสดีค่ะ วันนี้เล็กพามาที่ปราจีนบุรี วันนี้เรามาพามาวัดดังเลย เรียกชื่อวัดนะคะ เขาอีโต้ นี่หลวงปู่เคน เดี๋ยวเล็กจะพาไปดูนะคะว่าสถานที่ที่นี้ทำไมทุกคนต้องมา และทุกคนอยากมานะคะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาอีโต้ ตำบลเนินหอม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ อยู่ใกล้ๆโรงงานไทยแลนด์แบมบูนี่เองค่ะ วันนี้ก็ได้โอกาสที่จะมา จริงๆต้องบอกว่ายังไม่เคยเข้ามาที่วัดนี้นะคะ ผ่านไปผ่านมา แต่วันนี้รู้สึกว่าอะไรดลใจก็ไม่รู้ อยากให้เข้ามากราบท่านที่นี่ แล้วก็เป็นวัดที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะคะ ถ้าใครที่มาแถวเนี้ยอยากจะต้องมาที่นี่ ต้องบอกว่ามีอายุเป็นร้อยปี แล้วก็มีท่านดังในเรื่องของ ต้องบอกว่าอ่ะขอพูดว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกันนะคะ ก็เข้ามาแล้วก็ต้องบอกว่ามันเงียบ มันสงบ คือข้างหน้าหรูหรามาก แต่เข้ามาแล้วเหมือนเข้ามาในป่า แต่รู้สึกขลัง อันนี้ขนลุกนิดหน่อย <laughs> ขลังนะ งั้นเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เล็กจะพามาดูที่วัดเขาอีโต้ที่ทุกคนอยากมาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมา เดี๋ยวขอกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะคะ เดี๋ยวเล็กจะพาไปกราบนะคะ ถ้าเอ่อเราเข้าถ้ำกันนะคะ ไปกราบหลวงปู่เคนกันนะคะ ที่วัดเขาอีโต้ เดี๋ยวเราไปกราบท่านกันค่ะ
หลวงปู่เคนเป็นคนบวชให้ องค์นี้
ค่ะ
แกก็แกก็
แล้วนี่ก็คืออยู่ในโรงเลย
แกก็มาอยู่วัด
แล้วก็
มันมันก็เหลือ
ฉีดยาฉีดอะไรไหมคะ
เหลือแต่กระดูกแล้ว
อ๋อ ตอนนี้เหลือแต่กระดูกแล้ว
กระดูกเหลือแต่หัวกะโหลกก็เหลือแต่ครบสามสิบสองเหลือครบหมดแต่ไม่มีหนัง
อืม
หนังหายเพราะเมื่อก่อนนี้ฝนมันรั่ว
ค่ะ
พอฝนมันรั่วเสร็จเพิ่งมาเจาะทำให้ เมื่อเจาะทำแล้วก็เปลี่ยนโลงใหม่
อืม
แล้วห่มผ้าให้ใหม่แล้วก็เอาคืนกลับเข้าไป
ไม่แน่ใจว่าหลวงปู่เคนศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ขณะที่เราเข้ามา จริงๆต้องบอกมีรายลูกหนี้เจ้าหนึ่งที่เราทวงมานานละ ครึ่งค่อนปี พอเข้าวัดปุ๊บแล้วไปกราบปุ๊บ ปรากฏว่าเมื่อกี้ลูกหนี้โทรมาบอกว่ากำลังจะโอนเงิน <laughs> อันนี้เป็นเรื่องต้องบอกว่าเป็นเรื่องตลกที่ ที่เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากเพราะเราตามหนี้กันมาแล้วไม่มีแนวโน้มจะได้เงินเลย สักครู่นี้โทรมาบอกกำลังจะไปโอนเงินซึ่ง ก็ต้องบอกว่าก็ เข้ามาโดยที่ก็ไม่ได้ตั้งใจเนาะว่าจะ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 แวะเข้ามาเพื่อที่จะไปเขาอีโต้เนาะแต่ปรากฏว่ารู้สึกเข้ามาแล้วมันมีความ สงบแล้วก็ เอ่อรู้สึกมหัศจรรย์ ก็เราเข้าไปที่ถ้ำมากันแล้วนะคะก็สักครู่นี้ก็เข้าไปกราบไหว้นะคะหลวงปู่เคนกัน ก็รู้สึกว่าขลังนะแล้วอย่าลืมนะที่นี่เนี่ยเอ่อเอ่อต้องบอกว่า เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเนี่ยนะคะก็พระวินัยนะคะก็มีอยู่รูปเดียวเองแล้วท่านก็บอกว่าที่นี่เนี่ยขออะไรได้บ้างขอพรขอเรื่องการงานเรื่องการเงินแล้วก็ขอเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เจรจาธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยเรามาขอพ่อเคนนะคะหลวงปู่เนี่ยใจดีแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้ายิ่งเป็นคนดีด้วยมาขอพรดีๆด้วยประสบความสำเร็จง่ายค่ะเหมือนที่เล็กบอกแล้วเมื่อกี้เข้ามาวัดปุ๊บลูกหนี้โทรมาทันทีเลยอันนี้เรื่องจริงนะไม่ตลกเรื่องจริงแล้วก็ดีใจมากๆค่ะทีนี้ต้องบอกนะคะว่าที่นี่เนี่ย เอ่อมีแค่มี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 เขาเรียกอะไรเจ้าอาวาสอยู่รูปเดียว แล้วก็มีผู้ดูแลเจ้าอาวาสเนี่ยก็ไม่ไม่กี่คนนะคะแต่มีน้องๆเป็นยี่สิบกว่าชีวิตนะคะน้องหมา ถ้าใครอยากที่จะมาไหว้หลวงปู่เคนนะคะก็มีพกพาอาหารมาให้น้องๆหมาด้วยกันด้วยนะคะแล้วก็มาถวายปัจจัยกันนะคะก็ช่วยให้วัดนี้เนี่ยซึ่งใหญ่โตมากบนเนื้อที่สามสิบไร่แต่อยู่กันไม่กี่ชีวิตแต่น้องหมาอยู่ตั้งยี่สิบชีวิตนะอย่าลืมนะคะมาที่วัดนี้ที่ปราจีนบุรีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อตามเล็กมานะคะ
เราก็เรียบร้อยไปกราบนมัสการหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันค่ะ อืม เมื่อกี้กำลังจะกลับแล้วเชียว แล้วรู้ไหมคะว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะคะ เรายังอยู่ที่วัดเขาอีโต้นะ พอดีเจอพี่เขาเรียกว่าอะไรอะ มัคคทายกหรือเรียกว่าอะไรดี พี่เขาดูแลวัดนี้อยู่นะคะ เขาแอบกระซิบบอกว่าอยากลอดโบสถ์ไหม ว้าว มันสุดยอด เราไปแอบลอดโบสถ์แล้วไม่ใช่แอบ เราไปลอดโบสถ์กัน แล้วก็ต้องบอกเลยว่าที่นี่ไม่มีบุญนี่ไม่ได้ลอดนะ มาเลยที่วัดเขาอีโต้ปราจีนบุรีนะคะ ไปลอดโบสถ์กันนะ โอ้
ลูกนิมิต
รู้จักไหมคะ สะดือโบสถ์ อันนี้เราเรียกว่า เอ่อ อะไรนะ ลูก
ลูกนิมิตลูกแรกของผม
ลูกนิมิตลูกแรกของ ของที่นี่นะคะ แล้วก็ เอ่อ ว้าว อันนี้เราอยู่กันใต้โบสถ์นะ
โอ้โห ลอดถ้ำ แล้วขอสิ่งที่เจ๋งที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมคะ เมื่อกี้เนี่ยพี่เขาบอกว่าต้องขอพรที่สะดือใต้โบสถ์ ขอพรมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าสำเร็จนะคะ จะมาบอกนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ